วันนี้เลือกโรงพยาบาลมานะเพราะว่า อย่างที่บอกฮะคือไม่เห็นโรงพยาบาลไหนประกาศกำไรออกมาแล้วแย่กว่าคาดสักตัวนะครับอย่าง EKH ประกาศกำไรออกมาแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยโต 38% Q on Q โต 123% Year on Year รายได้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าดู Q on Q เนี่ยจริงๆแล้วดูไม่ได้โตอะไรนะฮะเพราะว่า ตัวโอมิครอนเนี่ยถึงแม้ว่าจะระบาดหนักแต่ว่ามันก็จะเป็นเคสที่แบบมันไม่ได้ admit เยอะเท่ากับช่วงปีที่แล้วนะครับแต่ที่ทำได้ดีมากคือ margin นะ คือ margin เนี่ย gross margin จากปกติปีก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 42-43% ไตรมาส 1 ปีนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น 46% 47% เลยนะครับเพราะฉะนั้น ตัว margin เนี่ยขยายตัว 2-3% เนี่ยมีผลเยอะมากกำไรเลยออกมาดีกว่าที่เราคาดนะครับแล้วก็ ใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดทีนี้เนี่ย Q2 ของ EKH เองเนี่ยโดยปกติ Q2 มันจะเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะได้เห็นกำไรที่ย่อลง Q on Q แต่ Year on Year คิดว่ายังโตแกร่งนะครับแล้วก็ครึ่งหลังก็จะเริ่มเข้า High Season แล้วเป็นฤดูฝนปกติ Q3 จะเป็นไตรมาสที่สูงที่สุดซึ่งเราอย่าไปเทียบ Q3 ปีนี้กับ Q3 ปีที่แล้วนะครับ Q3 ปีที่แล้วเราเจอเดลต้าระบาดไปมันแบบสูงแบบผิดปกติไปมากคือกำไรไตรมาสเดียวเนี่ยแทบจะเท่ากับปีปกติทั้งปีเลยนะเพราะฉะนั้นเทียบกับ Q3 ปีแล้วไม่ได้แต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิดเนี่ยคิดว่ายังดีแล้วก็ กำไร Q1 ที่ออกมาเนี่ย70กว่าล้านเนี่ยคิดเป็นประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์ของประมาณการเดิมของเราทั้งปีที่เราคาดไว้ประมาณสัก168ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณการเดิมเอาไม่อยู่แล้วผมก็เลยปรับกำไรขึ้นนะปีนี้ขยับขึ้นเป็น198ล้านหรือกลมๆก็คือ200ล้านซึ่ง200ล้านเนี่ยมันยังลบประมาณสัก 36% จากปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าปีที่แล้วมันสูงกว่าผิดปกติ แต่ถ้าเทียบกับปี 19 ลงไปเนี่ยก็คือตอนที่ไม่มีโควิดเนี่ยกำไรของ EKH จะยังทำ New High ได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็การเข้ามา PP นะของรามนะครับตรงนี้เนี่ยระยะยาวน่าจะได้ Synergy ร่วมกันนะในแง่คิดว่า EKH น่าจะได้ Synergy มากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กนะน่าจะไปใช้ เรียกได้ว่าไป pooling cost ในแง่ของการสั่งซื้อยาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หรือในแง่ของบุคลากรนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ ให้รามเนี่ยส่งความช่วยเหลือเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นระยะยาวคิดว่ายังไงดีลนี้ก็เป็นบวกแล้วก็ที่สำคัญคือ ราคา PP นะครับที่ให้รามแล้วก็นักลงทุนรายย่อยเนี่ยอยู่ที่ 7.20 บาท ซึ่งราคาบนกระดานเนี่ยจะเห็นว่า เรียกว่าปรับฐานลงมาเร็วมากจนลงมาแตะที่ประมาณแถวๆต้นทุน PP เลยอะ 7.20 บาทแล้วก็เริ่มมี rebound เพราะฉะนั้นผมคิดว่าราคาตรงนี้เนี่ยแพ้ยากคือโอกาสที่จะลงต่ำกว่า 7.20 บาทเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างน้อย นะครับเพราะว่ามันเป็นต้นทุนของรามแล้วก็ต้นทุนของนักลงทุนรายย่อยที่เติมเข้ามาด้วย ดังนั้นเนี่ยราคาตรงนี้ถือว่าเป็นฐานเทคนิคที่ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็พื้นฐานเนี่ยคิดว่ากำไรภาพทั้งปีนี้ยังสดใสแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเปิดประเทศกันเต็มที่ก็น่าจะได้เห็นตัว IVF ที่ฟื้นขึ้นมาด้วยนะครับณปัจจุบันเนี่ยตัว IVF ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะนะครับขาดทุนแค่ประมาณล้านเดียวอ่ะคือน้อยมากเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ถ้าปีหน้ากลับมาเปิดประเทศได้จีนเริ่มปลดนโยบาย Zero COVID หรือว่าคุมได้แล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นบวกระยะยาวด้วยฮะก็วันนี้หยิบมาแนะนำเป็นหุ้นเด่นนะครับสำหรับ EKH ราคาเป้าหมายเนี่ยหลังจากที่มีการปรับประมาณการกำไรขึ้นแล้วก็เพียงพอที่จะไป offset กับ dilution จากจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นจากการเพิ่มทุนได้เหมือนกันนะครับก็ราคาเป้าหมายของเรา ใหม่นะครับอยู่ที่ 9.20 บาทสำหรับตัว EKH นะครับเป็นหุ้นเด่นวันนี้ครับผม